มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
เรื่องของ ปอดบวม
ฮะ
ช่วงนี้สังเกตนะคะ รู้สึกว่าฝนค่อนข้างที่จะตกชุกเมื่อวานฝนก็ตกบางคนบอกโอ้โหตื่นมาตอนเช้า
ครับ
รู้สึกอากาศมันชื้นๆฟุดฟัดฟุดฟัดเริ่มจะไอเริ่มจะจามนั่นแหละค่ะเป็นสัญญาณที่เราต้องระวังตัวเองแล้วนะคะ ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขออกมาเตือนเลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็ก
ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยร่างกายระบบภูมิต้านทานอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องระวังค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกชุกนะคะพอฝนตกชุกปุ๊บอากาศมันจะมีความชื้นสูงค่ะ คนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงพูดง่ายๆภูมิต้านทานน้อยเนี่ยจะเจ็บป่วยนะคะ โดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจได้ค่อนข้างง่ายค่ะ และโรคที่พบบ่อยอันตรายสูงปอดบวม
ครับ
ปอดบวมนี่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของโรคติดเชื้อทั้งหมดค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบที่ไหน พบในผู้สูงอายุ และก็เด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีด้วยกันน้องเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งสำนักระบาดวิทยาคาดค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จะมีการรายงานผู้ป่วยสูงสุด จะไปเจอในเดือนสิงหาคมและก็เดือนกันยายนนะคะ ประมาณเดือนละเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน รายด้วยกัน มาดูข้อมูลกันค่ะว่าโรคปอดบวมมันมีรายละเอียดยังไงบ้างสำหรับปอดบวมเป็นโรคที่มีความรุนแรงนะคะ เกิดจากการติดเชื้อหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแบคทีเรียเชื้อไวรัสอาการผู้ป่วยจะมีไข้สูงค่ะ ไอหายใจหอบเหนื่อย และมักจะเกิดตามหลังอาการป่วยไข้นะ คือพวกไข้หวัดทั้งหลายเนี่ยสามวัน
อืม
สังเกตอาการนะคะเอามาดูอาการชัดๆกันค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยจะไข้ไม่ลดลงนะคะ เวลาไอมีเสมหะ เจ็บหน้าอกเหนื่อยง่าย และในผู้ป่วยที่เป็นเด็กเล็กๆนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยอาการบางอย่างมันไม่ได้มีครบทุกอย่าง
ครับ
มันจะมีเป็นบางอันเท่านั้นเองนะคะ อย่างเช่น โดยผู้สูงอายุเนี่ยจะมีไข้หรือตัวอุ่น หรือแค่ซึมลงเท่านั้นเองให้สังเกตเลยนะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า
อืม เงียบ ๆไป
เออทำไมเปลี่ยนไป
ไม่พูดไม่จา ไม่กินอาหาร
ถูกต้องเขาดูซึมๆนะพักนี้ให้ใส่ใจทันทีนะ
ครับ
อย่าคิดว่าไม่มีเวลานะคะ หากเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สอง ปีค่ะ น้องเขาพูดไม่เป็นทำยังไงดี สังเกตนะคะสังเกตได้ค่ะเด็กจะมีไข้สูงซึมลงเช่นเดียวกันนะคะ ไม่กินน้ำไม่กินนม หายใจหอบเร็ว หรือลองสังเกตเสียงการหายใจ จะมีเสียงดังวีดวีดอ่านะ หรือหายใจแรงจนซี่โครงเนี่ยบุ๋มเข้าไป <laughs> ตาไปเลย
ที่ ซี่โครงผมเลยเหรอ โอ๊ย ผมทำไม่ได้สิ
อันนี้กางเกงรัดหรือเปล่า
แค่หายใจแรงเนี่ยพอทำได้
อ๋อเหรอคือหายใจจนซี่โครงบุ๋มคือมันหายใจลำบากไง
ครับ ฮะ
คือขอให้ไปพบคุณหมอโดยทันทีนะคะ จะช่วยลดการเสียชีวิตลงได้คำแนะนำทำยังไง ช่วงนี้หน้าฝนหากว่าเราต้องตากฝนหรือเปียกฝนให้รีบทำความสะอาดร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที และที่สำคัญนะคะ ขอให้กลุ่มเสี่ยงใครบ้าง ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ เด็กอายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปจนถึง สอง ปี หญิงตั้งครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมองนะคะ ไตวาย มะเร็งที่กำลังให้เคมีบำบัดและเบาหวาน เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะ นี่ย้ำว่าได้ฟรีนะคะ ที่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่งอืม
คือตอนนี้โรงพยาบาลของรัฐสังกัดกระทรวงสาธารณสุขไปรับวัคซีนป้องกันปอดบวมได้เลย
ค่ะ <laughs> นะพวกไข้หวัดช่วงนี้
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ยอมเสียเวลานิดนึงไปเข้าคิวรอแล้วก็ไปฉีดยาซะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง
ค่ะ ถูกต้องนะ
นะครับโรคนี้มาเงียบๆนะฮะดูเหมือนเป็นโรคไม่ใหญ่แต่จริงๆแล้วปอดบวมนี่เสียชีวิตกันเยอะนะ
อืม ใช่นะ คอยสังเกตคนใกล้ตัวนะ ผู้สูงอายุรวมถึงเด็ก